ຮอดแล้วเนาะ วัดพระธรรมกาย เป็นวัดที่ใหญ่เนาะ มีพระสงฆ์จำนวนหลาย ศูนย์รวมของการศึกษา การเผยแผ่เนาะ พระพุทธศาสนาเนาะ เป็นจุดศูนย์รวมในการค้นคว้าศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักโมงแล้วนี่ จักโมงแล้วนี่ จักโมงแล้ว เฮาฮอดจักโมงนี่ เบิ่งดู เบิ่งดูโมง จักโมง 5 โมงยัง อ๋อ เฮามา 5 โมงเนาะ 5 โมงยังฮอดเนาะ มันก็ 10 ชั่วโมงแหละ
ฮะ พอ 31
ใหญ่ กว้างใหญ่ กว้างใหญ่ไพศาลมโหฬารอีหลีเนาะ วัดเพิ่นนี่ ลงนี่เนาะ สันลุ่ม พระสงฆ์หลาย หลายสมควร เพิ่นมีบ่อนรอง บ่อนวางรองเท้า เกิบ มีบ่อนวางเกิบรองเท้าเป็นระเบียบ เปลี่ยนชุดใหม่ เปลี่ยนชุดสีฟ้าเนาะ
บ้านนะครับ ขอเมตตาหลวงพ่อออกด้านข้างนะครับ ชุดที่จะรับนะครับ ต่อแถวด้านหลังนะครับผมจะได้ไม่สวนกันกับชุดที่ตักอาหารนะครับ
หลายแฮงเนาะ
ขอออกข้างนะครับผมกราบแกนเท้าขอบพระคุณครับ ต่อแถวได้เลยครับผม ต่อแถวแล้วก็ไม่ต้องรีบตักนะครับ เดี๋ยวมาตักรอบสองได้อีกนะครับ ตักได้เรื่อยๆฉันไปเรื่อยๆนะครับ
จำนวนเป็นหมื่นๆองค์เนาะเป็นหมื่นๆ
ฉันเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน นะครับ จานสามารถเอามาได้สองใบสามใบได้นะครับ
หลาย
เพราะว่าอาหารเรามีเยอะ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอนะครับ ร้อนตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยวจะมี ก๋วยเตี๋ยวหรือว่า เป็นน้ำร้อนๆน้ำซุป เดี๋ยวจะมีน้อง ทางนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยนะครับ มาร่วมต้อนรับในวันอาหารเป็นน้ำนะครับ ไม่อยากให้หลวงพ่อ เอาแบบร้อนๆที่มีน้ำไปเดี๋ยวจะ รดใส่จีวรตัวเองนะครับรับอาหารแล้ว
คิว ต่อคิวตักภัตตาหาร
ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวมีเกาเหลาไปถวายที่โต๊ะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอนิมนต์เดินมาฝั่งนี้เยอะๆเลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือหลวงพ่อนะครับ เดินตรงไปอีกครับผม เดินมาได้อีกครับที่ติดแถวอยู่นะครับ เดิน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 มาด้านหลังเลยครับ เดินวนมาเลยครับหลวงพ่อมาด้านนี้ มาด้านฝั่งนี้ครับผม เดินมาเลยครับ เดินมาด้านอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ เดินมาได้เลยครับ ไม่ต้องต่อแถวครับ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็นิมนต์ครับ วันนี้ข้าวเหนียวอาจจะไม่มี แต่มีข้าวสวยถวายนะครับ เดี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวร้อนๆไปถวายที่โต๊ะด้วยนะครับ ตอนนี้ฉันเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ขอเมตตาว่าบัวว่าบางรูปบางองค์จะมาบัวเรื่องบัวคนเดียวแล้วก็ฉันได้น้อย ขอเมตตาว่า ยะถานะครับก็จะฉันเยอะๆนะครับ จะเป็นความปลื้มของชาววัดพระธรรมกายอย่างมากนะครับญาติโยม
อ๋อ อ๋อทานหมดทานหมดก็ไม่เป็นไรนะครับหลวงพี่เราจะไม่จำเป็นต้องมีเอาสักจานจานหนึ่งก่อนก็ได้ครับ เรียกว่าเวียนเทียนเลยครับ เวียนเทียนเดินมาที่นี่สักสามรอบรอบวัดได้ครับ
8,080 จบที่มหารัตนวิหารคนครับ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้พักรับประทานอาหารกลางวัน สามารถไปรับอาหารได้ที่จุดบริการอาหารหมายเลข 268 ภายในสภาธรรมกายสากลได้เลยนะครับ คณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ครับ สาธุ
สวัสดีค่ะ ยอดนักสร้างบารมีผู้รักนะคะ คือช่วงเวลาเพชรพลอยที่พวกเราเหล่าลูกหลานคุณยายทุกๆคนค่ะ จะต้อง
บริเวณด้านหน้า
มันมีฎีกาคนละแบบ
เวลาเขาเจ้ามาบ้านเฮา เขาเจ้าเว้าใส่
เฮาจะต้องไปฟากนั้นแล้วนี่เนาะ มื้อเช้านี้บ่ได้ไปฟากนั้น
โบสถ์ใหญ่อยู่เบื้องนั้น
โบสถ์ใหญ่อยู่เบื้องนั้น
โบสถ์เขาเจ้าใหญ่
แม่น
หน้าโบสถ์เนาะ
ใหญ่
ตึกอันนี้มันอ้อม
ใหญ่คักตึกนี่
มันอ้อมเลย
อ้อมเลยบ่ตึกนี่
อันนี้โบสถ์ต้นเป็นจอมทางกลางนี่
นี่เนาะ ใหญ่คัก
ผ่านอ้อมเลย
โอ้ เฮามาแล้วเฮาต้องถอดเกิบไว้นี่เนาะ ตึกใหญ่ เฮามากราบพระเนาะ พระทองคำ ถ่ายรูปเนาะ พาชมรอบๆ วัดพระธรรมกาย เป็นวัดที่ใหญ่งามเนาะ อืม มุมใด เอามุมนี้บ่ได้บ่ อ่า
ธรรม หลานคุณยาย หลานหลวงปู่ ผู้มีบุญทุกท่านครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ แล้วก็ สวัสดีครูประธานทั่วโลกนะครับ ตอนนี้
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เราเตรียมความพร้อม
โอ้โห
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นเจ้าของบุญ
ต้องมาถึงพื้นที่แล้วเนาะ
ต้องมาพื้นที่เดี๋ยวคณะพระสังฆาธิการตอนนี้ก็ทยอยเข้าแล้ว
ครับผมทยอยเข้าได้เลยนะครับ
ทยอยเข้าแล้วรีบมาตั้งตัวเลยครับรีบตั้งตัวเลยครับ ตอนนี้พระอาจารย์จะทำหน้าที่นะครับมอบเองผมเพิ่งรู้มาตะกี้
ว่ายังไงครับ
ว่าได้เหรียญด้วย
เอ้ารู้เหรอครับ
เพิ่งรู้
นี่จะแจกแล้วนะ
นั่นแหละ
ต้องมาแล้วนะ
คน
ครับผม
คนหลาย
สาธุอีกรอบนึงนะ
ถ้ายังไม่นั่งพระอาจารย์จะเดินผ่านเนาะไม่ได้แล้วนะถ้านั่งพระอาจารย์จะมอบเลยนะครับดังนั้น
เดี๋ยวก็หน่อยไปหายาทานแป๊บแหละ เบิ่งหลายบอลมวนกัน
ขอประกาศมอบนี้เสร็จก็นิมนต์นะครับท่านมอบนะครับใครที่ยังไม่ได้นั่ง
สาธุ ยอดกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ในยามนี้ ทั้งสภาธรรมกายสากล กำลังสว่างไสวเรืองรอง เนืองแน่นไปด้วยหน่อเนื้อ พระตถาคตเจ้า ผู้งดงามด้วยศีล สมาธิ ปัญญา แต่ละรูป ได้เดินทางไกลมาจาก 10,000 กว่าวัด ทั่วแคว้นแดนสยาม พร้อมด้วยเหล่าอุบาสกและอุบาสิกา ผู้เป็นทายกทายิกา ผู้เปี่ยมล้นด้วยศรัทธา จากทุกสารทิศทั่วโลก อีกทั้งไทยธรรม อันประณีตก็มีอยู่ณเบื้องหน้าของทุกท่านแล้ว เมื่อขณะสมัย มาถึงพร้อมเช่นนี้ จึงเป็นวาระมหามงคล ที่เราทุกคน จะได้ร่วมกัน กล่าวคำถวายมหาสังฆทาน ครั้งประวัติศาสตร์ ในการบัดนี้
มยัง ภันเต
จตุปัจจยาทินิ
จตุปัจจยาทีนิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ธัมเมนะ
ธัมเมนะ
โลกปาละ
โลกปาละ
ทิวสะสัมมะเต
ทิวสะสัมมะเต
ธัมมชยะ
ธัมมะ
ยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
พระเถรานุเถระ
พระเถรานุเถระ
พระสังฆาธิการ
พระสังฆาธิการ
10,000 กว่าวัด
10,000 กว่าวัด
ผู้มาจากทิศทั้งสี่
ผู้มาจากทิศทั้งสี่
ทั้งภายในและต่างประเทศ
ทั้งภายในและต่างประเทศ
อายุวัฒนมงคล 80 ปี
อายุวัฒนมงคล 80 ปี
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ซึ่งตรงกับวันคุ้มครองโลก
ซึ่งตรงกับวันคุ้มครองโลก
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ